มานี่ก็จะเป็นชนเผ่าต่างๆ แปดชนเผ่า นี่ สองเชื้อชาติ พิพิธภัณฑ์ตัวนี้ตั้งอยู่นครพนมครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นชนเผ่าต่างๆ